คำโฆษณาจากใบปลิวทั้งการรับสมัครงานรายได้ดี กู้เงินด่วนทันใจ เราจะพบเห็นในสถานที่สาธารณะต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้า ตู้โทรศัพท์ ป้ายรถเมล์หรือแม้กระทั่งที่จอดรถจักรยานแบบนี้แหละครับ การติดป้ายโฆษณาแบบนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ ปีที่ผ่านมากรุงเทพมหานคร จึงจัดระเบียบด้วยการส่งหนังสือเตือนไปถึงเจ้าของป้าย เพื่อที่จะให้นำป้ายเหล่านี้ออกไป แต่ทุกวันนี้ครับเราก็ยังพบเห็นป้ายโฆษณาเหล่านี้ ติดตามสถานที่สาธารณะ คนกรุงจึงมีคำถามถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมครับ
ไอ้พวกประกาศไอ้ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่สมควรที่จะมาติดเนี่ยเพราะมันทำให้ สกปรกเลอะเทอะเงี้ยใครมองมาก็ไม่น่าดูใช่ไหม นี่อยากให้ผู้ว่าเนี่ยมาดูแลตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาใหญ่หรือเล็กอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาอยู่ในที่สาธารณะควร ติดให้เป็นระเบียบ ในตำแหน่งที่ว่าผู้ว่ากทมก็กำหนดให้ติดอะไรประเภทเนี้ย ก็น่าจะดีกว่าที่จะมาปิดเลอะเทอะตามป้ายรถเมล์ตามไอ้เสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือทั้งเจ้าของป้ายและคนที่รับจ้าง มาติดเนี่ยก็น่าจะ ให้ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ให้เขาดูให้มันดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะให้ถูกต้องที่ ประชาชนต้องการแล้วกัน <laughs> มันก็รู้สึกว่ามันสกปรกอะค่ะ ดูไม่เรียบร้อยนะ ค่ะ
ผมว่าอยากให้ตู้มันโล่งมากกว่า ให้แบบว่าติดต่อสาธารณะอย่างเดียว แบบควรทำความสะอาดทุกอาทิตย์ ก็ส่วนใหญ่มัน ติดหมดทุกด้านเลย ไม่ว่าสมัครงานด่วนหรือว่าพนักงานปล่อยเงินกู้พวกเนี้ย มันดูไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่ ในสายตาประชาชน
ใบปลิวโฆษณาที่ติดตามสถานที่สาธารณะนอกจากจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้ว ชาวบ้านก็บอกว่าดูสกปรกไม่เป็นระเบียบบดบังทัศนียภาพ ปัญหานี้ครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวี อาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ครับ
ต้องหาที่ให้เขาติด จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหาที่ให้เขาติดเนี่ยนะครับเขายินดีจะจ่ายเงิน แม้แต่พวกโครงการจัดสรรทั้งหลายเนี่ยเขาติดอยู่เนี่ยก็ต้องซื้อเวลาเพื่อที่จะติดให้ได้นานที่สุดเพื่อให้คนมองเห็น จริงๆถ้าเราทำสถานที่ให้เขาติดเนี่ยหาเงินเข้ากทมเอาเงินพัฒนาท้องถิ่นได้เยอะเลยครับ
ถ้าออกระเบียบมาไม่ให้ ป้ายเยอะมันเยอะมากจริงๆ กลายเป็นสงครามป้ายเลยไม่สมควร ให้ทำต้องขออนุญาตกทมก่อนถ้าผมเป็นผู้ว่าเนี่ยต้องขออนุญาต คุณจะต้องเสียภาษีให้กทมแล้วกทมจะกำหนดพื้นที่ให้ติดตั้ง ถ้าคุณมาทำติดตั้งอิสระเสรีนี้ไม่ได้มันเกะกะโลกหูโลกตา มี กู้นอกระบบก็ไปติดตั้งได้ มันผิดกฎหมายอันนี้ ถ้าผมเป็นผู้ว่าผมจะจัดระเบียบให้ใหม่
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมกับเรื่องใบปลิวโฆษณาที่ติดตามสถานที่สาธารณะและเอกชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนมีคำถามอยากส่งถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้วส่งมาได้ที่ Twitter @ระวังภัยติดแท็กฝากบอกผู้ว่าพร้อมกับ Facebook และ YouTube ที่ขึ้นให้บนหน้าจอในตอนนี้ครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีอาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ในช่วงคนกรุงขอคำตอบสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพทินภพพันธนามคมชัดลึกทีวีรายงานครับ